ได้
อุปกรณ์ตัดแหวน
ต้องแผ่นนั้นเสียบแบบพี่
เสียบดิ มันกันรองไง
กันโดนเนื้อหน่อย อ่ะ งอนิ้วลูก เออโหย
อย่าเพิ่งถ่ายรูปนะจ๊ะ ข้างหลังอย่าเพิ่งถ่ายรูปนะจ๊ะ
นิดเดียวลูกทนหน่อยนะ
เดี๋ยว นิ้วหายเดี๋ยวคนอื่นเขาเห็น
ลองอันนี้ไปก่อนนะถ้านี้ได้ก็
เดี๋ยวผมหากินไม่ได้ใช่ไหม
ลองนิ้วหนักนี้ก่อนนะทนหน่อยนะมันจะแน่นหน่อย
เดี๋ยวผมหากินไม่ได้หยิบ
อืมเสร็จแล้ว
ห่อไล่มา
ดีไม่ต้องใส่เสื้อแค่นั้นเอง
ตัดออกแล้ว
เดี๋ยวของง้างให้มันจะได้ไม่ฝาดมือทนหน่อยนะ อ่าโอเค อ่า ปึ๊บครับ
เรียบร้อยโชว์หน่อยโชว์แหวนหน่อย
ไป
อ๋ออันนี้
เดี๋ยวไปล้าง
แหวนที่ตัดออกมานะครับนี่